ขาดศีลนี่ก็ยังบ่พ้นทุกข์ บ่รับรองเด้เพิ่นว่า บัณฑิตนักปราชญ์พุทธเจ้าบ่รับรอง ทานหลายๆ ข้อยไปทานวัดนั่นแน่วัดนี้แน่ ข้อยมีตั้งแต่ทาน แต่ว่าศีลข้อยบ่ ให้พ่อฆ่าข้อยก็ฆ่า พอเฮ็ดผิดข้อยก็เฮ็ดผิด ศีลผิดธรรม อ่า มันก็สิบ่พ้นทุกขติ แม่นสิเห็น ถ้ายกตัวอย่างเราเห็นง่ายๆ คือสัตว์เดรัจฉานบางชนิด เกิดมา มีโภคทรัพย์เด้ มีความสุขความสำบายเด้ เพียงแค่ขาดศีล บ่มีศีล เกิดมาเป็นสัตว์ในชาตินี้ แต่ว่าหั้นเกิดสำบาย เราสิเห็นสุนัขบางจำพวกแม่นบ่ นอนในห้องแอร์เด้ พ่อใหญ่ยังบ่ได้นอนในห้องแอร์เด้ สุนัขแมวบางจำพวก เขาเลี้ยงดีดี ไปหาหมอลางเทื่อนี่ โอ้ย เบิดเป็นหมื่นเป็นแสน อาบน้ำให้คู่มื้อ นั่นแหล้วคนให้ทานไว้หลาย แต่